พ่อแม่ไม่มีเงินทองจะกองให้ จงตั้งใจภาคเพียรเรียนหนังสือ หาวิชาหาความรู้เป็นคู่มือ เพื่อยึดถือเอาไว้ใช้เลี้ยงกาย ท่านผู้ชมไปหาฟังต่อเอาเองให้จบเองครับ ปิดตำนาน อดีตนักเลงดังเมืองชล ผู้ใหญ่อ้น หลานชายกำนันยูน ผู้ลั่นกระสุนปลิดชีพรองชัยยัน เมื่อช่วงหัวค่ำวันที่ 29 เมษายน 2565 ที่ภายในบ้านพักนายวัชรพงษ์เฟื่องฟูผล ตำบลนาป่า อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี มีเสียงร่ำไห้กันลั่นบ้าน เมื่อร่างของนายวัชรพงษ์ ล้มฟุบอยู่ภายในห้องน้ำ ด้วยอาการของโรคหัวใจวายเฉียบพลัน ญาติพี่น้องพยายามนำตัวนายวัชรพงษ์ส่งโรงพยาบาลเพื่อช่วยชีวิต แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตนายวัชรพงษ์ไว้ได้ ถ้าจะเอ่ยถึงชื่อนายวัชรพงษ์ เชื่อว่าไม่มีใคร รู้จัก แต่ถ้าจะเอ่ยถึง ผู้ใหญ่อ้น นายเลิศชาย การกิจ อดีตผู้ใหญ่บ้านคนดัง ตำบลเสม็ด ในแวดวงนักเลงเมืองชลต่างรู้จักกันดี เพราะผู้ใหญ่อ้น ถือว่าเป็นอดีตนักเลงชื่อดังอันดับต้นๆของเมืองชล ในยุคที่ชลบุรี เต็มไปด้วยสุมมือปืน ผู้ใหญ่อ้น เปลี่ยนชื่อและนามสกุล หลังพ้นโทษออกมาจากเรือนจำ ในคดีฆ่า พันตำรวจโทชัยยันวิชัยดิษฐ์ รองผู้กำกับ 5 เพื่อไม่ต้องการ ให้มีการตามล่าล้างแค้นของคู่อริฝ่ายตรงข้าม ย้อนประวัติผู้ใหญ่อ้นนายเลิศชายการกิจ หนุ่มวัย50 กว่าๆเกิดและโตมาจากบ้านเสม็ดในดงตาล แถววัดเตาปูนตำบลเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี เป็นหลานกำนันยูน นายประยูนสิทธิโชติ อดีตกำนันตำบลเสม็ด และยุทธเป๋ นายประยุทธ์สิทธิโชติ หนึ่งในกลุ่มมือปืนที่เคยตกเป็นผู้ต้องหา พร้อมกับพันตำรวจโทชัยยัน ในข้อหาใช้อาวุธปืนสงคราม ถล่มฆ่าเสียหวดนายพิพัฒน์โรจน์วณิชชากร เจ้าพ่อบ้านบึง ผู้ใหญ่อ้น จึงได้รับการสนับสนุนจากกำนันยูน ให้เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 ตำบลเสม็ดอำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ผู้ใหญ่อ้นเริ่มมีชื่อเสียงในแวดวงการนักเลง เพราะไปอยู่ในซุ้มจ่าเดชสิบตำรวจตรีสิริเดชดวงจำ และจ่าตี ดาบตำรวจวันชัย วิเศษชัย จ่าคิดสิบตำรวจเอกสมคิดแต่งตุ้ม สามอดีตตำรวจนอกราชการ ที่มีความกว้างขวางในแวดวงการนักเลงมือปืนชลบุรี จนได้รับความไว้วางใจ ให้เป็นคนติดตามกำนันเปาะ นายสมชายขุนปลื้ม นายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลแสนสุขอยู่ช่วงหนึ่ง ต่อมา ตำแหน่งกำนันตำบลเสม็ดว่างลงเนื่องจากกำนันยูน ได้รับการเลือกตั้งให้เป็นนายกอบต.เสม็ด ทำให้ผู้ใหญ่อ้นวางเป้าหมายเป็นกำนันตำบลเสม็ด แต่ก็ต้องพบกับขวากหนามสำคัญเพราะผู้ใหญ่ในนายวินัยผลภัยพาน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2ตำบลเสม็ด ที่อยู่ภายใต้ชายคาซุ้มบ้านใหญ่บางแสน มีกำนันน้องนายวัฒนาตั้งประกอบ น้องเขยกำนันเปาะ ให้การสนับสนุน ก็อยากจะนั่งเก้าอี้กำนันตำบลเสม็ดเช่นกัน จึงเกิดรายการช้างชนช้าง ชิงเก้าอี้กำนันตำบลเสม็ด เมื่อวันที่ 4 กันยายน 2542 ระหว่างผู้ใหญ่อ้นกับผู้ใหญ่ใน ซึ่งต่างฝ่ายต่างเป็นเด็กบ้านใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ ผลการเลือกตั้งปรากฏว่า ผู้ใหญ่ในได้รับชัยชนะไปแบบ ต้องออกกำลังภายใน จึงได้นั่งเก้าอี้ กำนันตำบลเสม็ด ต่อคิวจากกำนันยูน สร้างความเจ็บใจให้กับผู้ใหญ่อ้นพอประมาณ หลังจากพ่ายแพ้การเลือกตั้งไม่นาน ผู้ใหญ่อ้นก็ต้องออกจากหน้าที่เป็นคนติดตามกำนันเปาะสาเหตุเป็นเพราะมีคนใกล้ชิดผู้กว้างขวางภาคตะวันออก แต่พูดเป่าหูทำนองว่ากำนันยูนกำลังเตรียมการใหญ่ ที่มีการซ่องสุมกำลังและมือปืน และนักเลงเพื่อต้องการโค่นล้มเจ้าพ่อ โดยมียุทธเป๋นายประยุทธ์สิทธิโชติ กับเสือเนียนนายปัญญาหุยเวง สองมือปืนชื่อดังเป็นหัวเรือใหญ่ ข่าวการบาดหมางทำให้กำนันยูน ต้องกบดานอยู่ในถ้ำบ้านเสม็ด ไม่กล้าออกไปงาน ไปไหนมาไหนก็ต้องระวัดระวังตัว เพราะรู้ข่าวว่ามีกลุ่มมือปืนหลายซุ้ม ตามไล่ล่าเอาชีวิต จนกระทั่งกลางดึกวันที่ 11 สิงหาคม 2543 ยุทธเป๋ นายประยุทธ์สิทธิโชติกับเสือเนียน นายปัญญาหุยเวง ก็ถูกตัดตอนโดยกลุ่มชายฉกรรจ์ หลายสิบคนอุ้มยุทธเป๋และเสือเนียน มัดมือมัดปากนำตัวออกจากห้องคาราโอเกะ ภายในสถานบริการแกลเล็กซี่บางแสน หายไปในกลีบเมฆ หลังจากเกิดเหตุได้ไม่นาน พลตำรวจตรีภานุพงศ์สิงหรา ณ อยุธยา ผู้บังคับการชลบุรี ได้นำกำลังตำรวจเดินทางมาตรวจสอบสภาพที่เกิดเหตุ ข่าวการหายสาบสูญของยุทธเป๋กับเสือเนียนทำให้ผู้ใหญ่อ้นกับเสี่ยโยนายโยธินสิทธิโชติลูกชายยุทธเป๋ มั่นใจว่าเป็นฝีมือของคนมีสี และยังได้ข่าวคราวว่าคนในเครื่องแบบได้ประกาศกร้าว ว่าเจอผู้ใหญ่อ้นที่ไหน ให้ฆ่าทิ้งได้ทันทีทำให้ผู้ใหญ่อ้นต้องหลบหนีไปหลบซ่อนตัวที่ต่างจังหวัด กลางดึกของวันที่ 13 สิงหาคม 2545 พันตำรวจโทชัยยันวิชาดิต รองผู้กำกับ 5 ได้ขับรถยนต์ Honda CR-V สีตะกั่ว ป้ายทะเบียนป้ายแดงชชิง 2626 ชลบุรี ไปยังสถานบริการเบอร์ด็อกผับบางแสน เพื่อตามหาลูกชาย แต่ไม่เจอตัวก็นั่งดื่มกินจนกระทั่งผับปิดเวลา 2:00 จึงได้เดินทางออกจากผับไปยังจุดที่รถยนต์จอดอยู่ฝั่งตรงข้าม จังหวะก็ขับรถออกมาอย่างช้าๆนั่นเอง ได้มีรถยนต์กระบะสีเขียวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ขับประกบนั่งข้างคนขับ ได้เปิดกระจกแล้วลั่นกระสุนใส่พันตำรวจโทชัยยัน5 นัดซ้อนทันที ก่อนหลบหนีไปทางถนนบางแสนสาย 2พันตำรวจโทชัยยันถูกยิงได้รับบาดเจ็บแต่ก็ยังฝืนใจขับรถต่อจนเสียหลักไปชนเกาะกลางถนน แต่ก็ยังแข็งใจเปิดประตูลงมาจากรถ ก่อนจะควักอาวุธปืนขนาด 9 มม.ยิงตอบโต้ไป1 นัด ก่อนล้มฟุบ10 ตำรวจตรีสมชายบุญเชิญตำรวจสภ.แสนสุข เผชิญเหตุ ได้รับความช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลม.บูรพา แต่สุดท้ายพันตำรวจโทชัยยันก็ไม่รอดชีวิตเพราะถูกคมกระสุนขนาด 11 มม.เข้าที่จุดสำคัญโคนแขนขวา กระสุนทะลุปอด ข่าวการเสียชีวิตของพันตำรวจโทชัยยัน นักเลงในเครื่องแบบเบอร์หนึ่งของจังหวัดชลบุรี ถูกสำนักข่าวตีข่าวดังไปทั่วประเทศ เป็นที่โจทย์ขานกันว่าเมืองชลคนนักเลงเป็นเรื่องจริง และเชื่อกันว่าการเข่นฆ่าล้างแค้น ก็จะยังเกิดขึ้นต่อไป ผู้ใหญ่อ้นนายเลิศชายการกิจพร้อมกับนายโยธินสิทธิโชติลูกชายยุทธเป๋ ถูกศาลจังหวัดชลบุรีออกหมายจับ โดยตำรวจกองปราบสามารถจับกุมตัวได้ ผู้ใหญ่อ้นขณะหลบหนี สามารถจับกุมตัวผู้ใหญ่อ้นขณะหลบหนีได้ที่จังหวัดลำปาง ส่วนนายโยธินได้หลบหนี มามอบตัวในปี 2550 ผู้ใหญ่อ้นรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือสังหารพันตำรวจโทชัยยันจริง เนื่องจากโกรธแค้นที่เชื่อว่าเป็นคนบงการอุ้มยุทธเป๋กับเสือเนียน และมีความจำเป็นที่ต้องฆ่าพันตำรวจโทชัยยัน เพราะถ้าไม่ลงมือฆ่าพันตำรวจโทชัยยันก็จะติดตามมาฆ่าตนเอง ศาลอุทธรณ์ได้ตัดสินโทษประหารชีวิตผู้ใหญ่อ้น ต่อมารับสารภาพจึงได้รับการลดโทษเป็นจำคุกตลอดชีวิต และสุดท้ายได้รับการลดโทษจนกระทั่งได้ออกมาจากคุก หลังจากถูกจำคุกในเรือนจำกว่า 10 ปี เมื่อพ้นโทษผู้ใหญ่อ้นได้รับความช่วยเหลือจากกำนันนิดนายมานิต ภาวสุดอดีตสสชลบุรี ซึ่งเป็นเพื่อนรัก ได้ให้เครื่องจักรกลหนักไปทำมาหากิน ผู้ใหญ่อ้นจึงได้ผันตัวมาประกอบอาชีพรับเหมาถมดิน มีรถแบ็คโฮให้เช่า หันหลังให้กับวงการนักเลงเมืองชลโดยสิ้นเชิง ปิดตำนานนักเลงเมืองชล